ตัวแรกของคืนนี้
ตัวแรกแห้งหมาน
<laughs>
ตัวแรกแห้งหมาน
พอได้แจวครับ
โอ้เกือบเกือบเกือบ ใส่เอาดึงดึง
นี่ถือว่าเครื่องแล้วครับ ตัวเครื่อง สามแล้ว
อย่าออกอย่าออกอย่าออก อย่าออก
นี่ครับ ผมจะให้ดูอะไรครับ น้ำใสๆน้ำลงมาจากท่อแบบนี้นะ ไอตัวนี้โคตรเยอะเลย นี่ อะไรครับ อยู่ข้างล่างนี่อีกตัวหนึ่ง นี่อีกสอง เยอะ อยู่นู้นอีกคู่นึง เยอะจริงๆปิง แต่แปลกปิงบ้านนี้มันไม่วิ่งเข้าหาคน มันก็ถือว่า ไม่น่ากลัว นี่ครับ สบายใจเฉิบเลยนะ
เบ่ยขึ้นในคอยหน้าดึงขึ้นในยาง ฮักขึ้นไปได้หรอ เออ เออ เออขึ้นมา
ได้ผลครับ เซียนอิลี อืม ตัวพอได้ พอได้อยู่นะนี่ในถุงนี่ อ่าฝีมืออีหลีวะ
โคตรยากเลยว่ะ มันได้ถือโคตรยากเลย ให้วิ่งบุก ยากว่ะ
อ่ะตามตอนต่อไป อะไรครับ นอนนิ่งเปี้ยเลยตัวนี้
เอาไหม โอ้ย
เดี๋ยวจะมีคนมาจับอยู่ <laughs>
มันตายแล้วบ่
จิกไง <laughs>
ตัวนั้นดิเฮ็ดจั่งใดวะ โอ้เบ็ดสิเกาะข้อยเด้
ไซส์กำลังดี คนไทยมีกินมีใช้ ไปพร้อมๆกันค่ะ
<laughs> มีกินมีใช้ มีกิน มีกินมีใช้ครับคนไทยมีกินมีใช้โอ้โห
<laughs>
ผ่านไหนครับวันนี้
โอ้ย นึกว่าเบิดแต่มือนั้นแล้วอ่ะ
หรือเฮาสิย้อนขึ้นไปคลองฟังทางอันนั้นอีกอยู่บ่
อันนี้เป็นรอบสองของปีนี้ครับ
รอบสามแล้วปีนี้
แต่ว่าผมมาครั้งที่สองอยู่เลย
บ่
<laughs>
ค่อยละ
อืม โอ้นี้ใหญ่สุดใน
ของแท้
รอบปี
แม่มัน
<laughs>
โอ้ยรอบก่อนนะแฮงใหญ่กว่านี้
แม่นบอก
เอออันรอบเฮาออกไปสุดก่อนน่ะ
ก็ เออเออแม่น เบ็ดยายโจกเราได้การครับ
โอ้
รู้ติ เอาพี่ดิขาวๆนี่ยังไง
ตายอะนะ
ติ
อืม อุ้ย มันบ่ได้ถือกว่ะ
เอารุดอ่ะ
แค่
อีกแล้วครับ
ตอนเบิ่งปากมันคือหน่อยๆหนึ่งว่ะ
<laughs>
ว่าตัวหน่อยเด้
อืม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งแล้วครับ จะครึ่งแล้ว ตอนนี้ขากลับจะเอาหอย เล็กๆไม่เอาครับ เอาแต่แบบไซส์ใหญ่ๆหน่อย เยอะ เยอะอยู่ ก็เก็บมาได้สักพักแล้วแหละ จะกลับละ ฝั่งนู้นก็มี เดี๋ยวก็เลือกเอาแต่ ลูกใหญ่ๆ ไซส์ประมาณนี้ ก็ได้อยู่ ปลาไหลก็ได้ หอยก็ได้เยอะ ถุงซียูจะเต็มแล้ว อันนี้กบ กบใหญ่เกินเนี่ย โอ้โหมันตัวโคตรใหญ่อ่ะ <laughs> กบ ได้ตัวหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็เอาหอยก่อน ขากลับละ